หมอเขียวที่เคารพอย่างสูงและกราบคารวะครูทุกท่านนะคะเจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องที่ร่วมเข้าค่ายทุกท่านนะคะ ค่ะ ชื่อนางเวียงทองนุ่นภักดีค่ะอายุ 45 ปีอาชีพรับราชการครูนะคะมีความเจ็บป่วยคือเป็นไตวายระยะสุดท้ายนะคะ จะมาส่งการบ้านนะคะที่จริงหนูส่งการบ้านเข้าไป ในลิงก์ส่งการบ้านประมาณ5ครั้งแล้วนะคะแต่ว่าพอหนูเข้าไปเช็คการบ้านในลิงก์morkeaw.net แล้วมันไม่เจอการบ้านตัวเองที่ส่งไปนะคะ ก็ตอนแรกก็คืออาจจะเล่าสภาวธรรมเลยคือเป็นคน ยึดมั่นถือมั่นก็คือก็ร้อนรนว่าทำไมการบ้านเราไม่เจอนะคะ ก็เลยพยายามที่จะสอบถามไปทางกลุ่มไลน์สายด่วนกลุ่มงานประสานแล้วก็กับพี่เลี้ยงคือพี่ออนวิภาแกก็บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวจะติดตามให้ ก็เลยมามองถึงใจตัวเองว่าเอ๊ะ เรากำลังทุกข์เรื่องการบ้านอยู่หรือเปล่านะคะทั้งที่เราก็ พยายามภาคเพียรแล้วก็ส่งการบ้านตามที่ตัวเองมีสภาวะไปนะคะ ตอนนี้ก็ปล่อยวางไม่ยึดมั่นเรื่องการบ้านว่าส่งได้ก็ได้ส่งไม่ได้ก็ได้ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าเราก็ทำทุกวันอยู่แล้วนะคะ ก็ตอนนี้ก็สบายใจเรื่องการบ้านนะคะว่ามันจะเจอไม่เจอก็ช่างในไลน์ในลิงก์นะคะ อยากมาส่งการบ้านวันนี้ก็คือเรื่องคบและเคารพมิตรดีนะคะก็เข้าฟังกลุ่ม ท่านอาจารย์หมอเขียวที่บรรยายธรรมะ ทุกวันประมาณสัปดาห์หนึ่งก็ประมาณ 5-6 ครั้งได้นะคะถ้าไม่ได้เกี่ยวไม่ได้ไปฟอกไตก็จะเปิดตลอดนะคะ แล้วก็ มีการเข้า กลุ่มซูมนะคะก็เพื่อจะรับฟังปัญหาแล้วก็การตอบปัญหาของครูทุกท่าน เพื่อปรับใช้กับตัวเองนะคะก็ มีการตั้งศีลนะคะว่า ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยคือไม่กินเนื้อสัตว์มาประมาณ1 ปีกว่า นะคะ ก็ทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นนะคะแต่พอมาเริ่มป่วยหนักแล้วต้องได้ฟอกไตก็ต้องเริ่มกลับมากินปลากับไข่ทำให้ มีการตอนเจ็บป่วยก็มีการห่างหายจากการฟังธรรมะไปก็แต่ก็ใช้บททบทวนธรรมแล้วก็ ฟังคุณครูครูทุกท่านแล้วก็อาจารย์หมอเขียวอยู่ตลอดในทาง YouTube นะคะ ก็ทำให้จิตใจสบายดีนะคะร่างกายก็สบายขึ้นนะคะทีนี้ก็มีการกลับมาตั้งศีลใหม่เพื่อเมื่อเข้าคบและเคารพมิตรดีมีพลังขึ้นมานะคะว่าจะต้องกลับมาทำในการตั้งศีลลดละกิเลส ซึ่งเรื่องเนื้อสัตว์ที่เคยทำได้แล้วมันเวียนกลับมาใหม่ทำให้เรา เหมือนกับพลังมันอ่อนนะคะพอเข้ามาคบและเคารพมิตรดีเนี่ยทำให้เรามีพลังที่จะตั้ง ตั้งสู้กับกิเลสเรื่องนี้จนทำให้ตั้งแต่เข้าค่ายมาก็ลดละเลิกเนื้อสัตว์ได้นะคะ แล้วก็กลับมากินถั่วเพื่อรับโปรตีนไปนะคะ ซึ่ง การที่ปฏิบัติของเรานะคะ ก็จะมีช่วงนะคะ สภาวะธรรมช่วงหนึ่งคือจิตมันก็ตกด้วยนะคะ จิตตกคือกังวลหวั่นไหวแล้วก็เครียด เหมือนกับเราเป็นยึดมั่นถือมั่นเกินไปทำจนเครียด เราก็เลยคิดถึงสภาวะธรรมหนึ่งก็คือ ที่หมอเขียวท่านได้พูดไว้ว่า นะคะ การที่เราทำอะไรที่มันลำบากเกิน ฝืดฝืนเกินทำให้เราเนี่ยมันเป็นโทษมากกว่าประโยชน์ เราก็เลยมามองย้อนกับตัวเองว่าเราไปเคร่งไปยึดมั่นถือมั่นเมื่อไหร่ที่เราทำไม่ได้เราจะเครียดอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยมีการ ผ่อนปรนแล้วก็ ถ้าวันไหนที่เรามีการผิดศีลเราก็ตั้งศีลใหม่อย่างเงี้ยค่ะล้มแล้วลุกแล้วก็ให้อโหสิกรรมให้ตัวเองไม่ทำทุกข์ทับถมตนก็ทำให้ร่างกายมันจิตใจมันเบิกบานขึ้น นะคะ แล้วก็มีการลดมื้ออาหารลงให้เหลือมื้อวันหนึ่ง2มื้อนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้ทำได้ปกตินะคะ ส่วนเรื่องการทำสมดุลร้อนเย็นนะคะ ก็ทำมาได้ประมาณ2 ปีแล้ว คือเมื่อมีอาการเจ็บป่วย ไม่ว่าจะเป็นปวดหัวหรือ อาการไม่สบายก็ใช้ยาเม็ด ยา9เม็ดนะคะ แล้วก็ทุกวันใช้ยาเม็ด8เม็ด9ตลอดนะคะ ก็ทำให้จิตใจแข็งแรงดีเบิกบานนะคะ แม้ร่างกายจะเจ็บป่วย แต่ว่ารู้สึกว่า มันมีความสุขเบากายสบายนะคะ เมื่อเกิดการทุกข์ใจก็ใช้อริยสัจสี่คือหาเหตุ ของทุกข์ก่อนว่าเราคิดอะไรคิดผิดศีลมันก็จะทุกข์เราก็ปรับความคิดใหม่หาประโยชน์แล้วก็หาโทษที่สิ่งที่ตัวเองติดยึดหรือคิดไปนะคะทำให้เรา พ้นทุกข์ได้นะคะ ส่วนการพึ่งตนก็นี่นะคะใช้ยา9เม็ดแล้วก็ช่วยเหลือพ่อแม่และพี่ป้าน้าอานะคะ การ กสิกรรมไร้สารพิษก็ทำที่สวนปลูกทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็ข้างบ้านก็ปลูกแตงซึ่งกำลังออกดอกนะคะ แตงกวาก็ตรวจไปดูทุกวันก็มีความสุขทุกวันนะคะ มีการเพาะ ถั่วงอกทานเองนะคะ ปลูก ผักบุ้งปลูกผักสวนครัวข้างบ้านแล้วก็ในสวนนะคะ แล้วก็มีมากก็แบ่งปันให้เพื่อนๆนะคะ เพื่อนบ้าน ส่วน ที่สำคัญคือ ได้ไปแบ่งปันบททบทวนธรรม ซึ่งเป็นหนังสือที่หนูสั่งมาประมาณ ถ้าจำไม่ผิด100เล่มนะคะ ก็มีการแบ่งปันไปที่โรงพยาบาลบ้าง แล้วก็ที่วัดบ้าง แล้วก็แบ่ง
ไว้ในห้องอืม
แจกจ่ายให้เพื่อนบ้านที่เขายินดีรับแล้วเขาไปอ่านแล้วเขามาบอกว่าอย่างยายข้างบ้านบอกว่า เป็นหนังสือที่ดีมากชอบมากอย่างนี้ค่ะ แล้วก็แบ่งปันน้ำมันเขียวที่เราสั่งมาไปให้ คนข้างบ้านแล้วก็ให้ญาติพี่น้องเราใช้เขาก็ว่าดีมากอย่างเงี้ยค่ะ ก็อันนี้คือส่งการบ้านเท่านี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณเวียงทองนะคะ
ค่ะ
คุณเวียงทองได้ส่งการบ้านครบทุกข้อเลยค่ะ แล้วก็ได้มีข้อคำถามเรื่องของการที่เราตรวจสอบรายชื่อแล้วเราไม่เจอนะคะ
ค่ะ
เคยเจอประเด็นของการที่พี่น้องหาชื่อตัวเองไม่พบอ่ะจากการที่เราพิมพ์ไม่ถูกที่ก็มีก็เป็นได้นะคะ
อ๋อ
ทีนี้อย่างพิมพ์ว่าเวียงทองนี่ก็จะขึ้นมานะคะตอนนี้เวียงทองส่งการบ้านมาแล้ว4 ครั้งนะคะ
เจอ ค่ะ อ๋อ
มีเห็นถามในแชทมามีท่านหนึ่งท่านจะใช้คำว่านางก่อน แล้วก็ชื่อตัวเองแบบนี้ก็จะค้นไม่เจอนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ให้พิมพ์ชื่อของเราไปเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีช่องทางของในแชทนะคะ จะมีช่องสีเหลืองที่ว่าพิมพ์ชื่อที่นี่นะคะเราถึงพิมพ์ลงไปตรงนั้น ก็จะได้ค่ะ
ค่ะแสดงว่า
ค่ะอาจจะเพราะหายังไม่ถูกค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ สรุปว่าเราสามารถตรวจสอบได้อยู่นะคะแต่พี่น้องที่ตรวจสอบไม่เจอก็แจ้งในห้องไลน์ที่พี่น้องอยู่นะคะแล้วเราก็จะได้ดูปัญหาว่าเกิดจากอะไรให้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะสาธุค่ะ
ค่ะดรนิดหน่อยคะตอนนี้มีคุณวสา
ค่ะ ค่ะ
ที่ยกมือรออยู่
ค่ะค่ะ